เกิดอะไรขึ้นอิรฟานลบรูปเกือบหมดไอจีโยงเกี่ยวกับแอนโทเนีย รูปหายเกลี้ยง ต้องบอกเลยว่าทำแฟนนางงามฮือฮาเลยล่ะค่ะ หลังเพจดังอย่างจ๊อกจ๊อกไปเจอว่าอิรฟาน ฟรานดี้แฟนหนุ่มของแอนโทเนียโพซิลรองอันดับ1 Miss Universe 2023 ลบรูปในอินสตาแกรมของตัวเองจนเกือบหมด โดยเหลือไว้เพียงรูปของตัวเองตอนที่กำลังซ้อมบอล พร้อมโพสต์ IG Story เป็นภาษาอังกฤษด้วยว่า ออฟไลน์ พอแฟนๆ ก็แห่โยงเลยว่าจะเกิดการงอนหรือนอยอะไรหรือเปล่า เพราะแอนโทเนียก็มีกระแสจิ้นกับมิเชล มาเกสดี มิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์ ซึ่งก็ทำให้หลายคนกังวลว่าแฟนคลับคู่จิ้นจะไปก่อกวนหรือเปล่า เอาเป็นว่าจะยังไงไปอ่านกันเลยดีกว่า ใครทำอิรฟาน หวังว่าคงไม่ทะเลาะอะไรกับแอนโทเนียนะคะ เหมาะสมกันแล้วค่ะ ยกเว้นอิรฟานจะรำคาญติ่งคู่จิ้นที่ชอบเข้าไปคอมเมนต์ในไอจีฝั่งปินไทยด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แบบไม่ค่อยมีมารยาทสักเท่าไหร่ แล้วกระแสแฮชแท็ก ProDUniverse กับ MD ก็แรงซะด้วยแฮชแท็กจ๊อกจ๊อก เพิ่งไปดูมาเหมือนกันเป็นอะไรกันเนาะ ลบเมนต์ในไอจีแอนด้วยนะ แอนมีงานเยอะคงไม่ค่อยมีเวลาให้ ช่วงนี้คงไม่ได้เจอกัน เป็นสิ่งที่แอนรอมานาน นางอยากทำงาน ถ้าผู้ชายไม่เข้าใจก็อยากให้แอนหาใหม่ คนที่รับผู้หญิงที่ทำงานได้ หรือเพราะแอนโทเนียบอกปลื้มนายณภัทรเมื่อเช้านี้ ฮ่าฮ่าฮ่าบอลนางตกรอบหรือเปล่า อาจจะนอยหรือเปล่า กระแสจิ้นบวกแอนไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ อย่าค่ะ จิ้นแต่พอดี แอนมิเชลเป็นเพื่อนที่น่ารักมาก ขออย่าให้เจอติ่งคู่จิ้นปสดเลย สาธุ นอยหรือเปล่า แอนงานเยอะไม่ได้เจอกัน งานนี้ก็ทำแฟนๆจับตาเลยว่าเกิดการนอยอะไรหรือเปล่า รวมถึงเป็นห่วงว่าจะมีแฟนคลับคู่จิ้นบางคนที่ไม่มีเหตุผลและเข้าไปก่อกวนให้ฝ่ายชายไม่สบายใจ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้แฟนหนุ่มของแอนโทเนียด้วยนะคะ เชื่อว่าความรักความเข้าใจจะต้องทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างแน่นอน